พี่น้องจ้อยน้องดาบ่
น้องจ้อยกับน้องหลานนอน
ไผจะนอนห้อง
ถือทองบ่ได้อยู่นะแล้วเพิ่นเข้ามานอนห้องนี้
อ๋อ อืม ว่าเต็มเบิดสามห้องเลยบัดนี้เนาะอืมอืมอืม อืม มันยังคือว่าบ่จิตอัน มาไล่เบิ่งกระเบื้องบ่
โดยเพิ่น
เพิ่นเพิ่นว่าสิมีผู้ซื้อบ่
บ่ฮู้เพิ่นมาถามแบบผู้ใหญ่เพิ่นมาถามมัน
อ๋อผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถามข่าวเบิ่ง อ๋อ อ่า มันก็ดีแหละเนาะมีผู้สิมาช่วยกันหลายคนเนาะ
โอ้
อ่าช่วยกันหลายคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็นั่นอ่า ครับเพราะอ่า ที่แหละพี่น้องเนาะ คำว่า บ่มีผู้ช่วยหรือว่านั่นนี่ก็ว่า ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึงมาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกีนร้อย V2 อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะเพิ่มเติมก็เดี๋ยวเฮาสิอัน ให้น้องดาวไปหิ้วเอาสีเนาะเพิ่นลงอยู่ เฮือนของน้องจ้อยแต่ว่าเพิ่นยังเอามาบ่ครบ อ่าหรือว่าของเพิ่นขาดบ่คือว่าในใดเพิ่นว่ารอบบ่ายเพิ่นสิเอามาอีกไปหิ้วเอาสีมาไว้เนาะหลังจากที่เฮาได้แจ้งเพิ่นเมื่อวานนี้ ว่าสิซื้อให้สองถังอ่าทาสี <coughs> อัน ภาย ภายนอกภายในอย่างละทางนี่แหละบัดนี้แหละพอดีมีทางผู้ใหญ่เพิ่น ให้ซื้อให้ให้ให้น้องดาวทาทางในสองและให้ทาทางนอกสองเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิทาภายนอกเดี๋ยวเราสิซื้อมาอีกเทื่อนึงพี่น้องเนาะจังไดก็แจ้ง เอฟ ซี ไว้ในเทื่อนี้ก็มาแจ้งข่าวดีน้องดาวโตอีกอ่าจาก เมื่อวานนี้ได้สองทางกลายเป็นสี่ทางพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะโอเคพี่น้องจังไดก็ไปเบิ่งไปชมกันพี่น้องไป อ่ะพี่น้องเนาะ กลับเข้ามาอยู่ทางบ้านทางเฮือนของน้องดาวพี่น้องอ่าสบายดีเด้อน้องดาว เลยอ่ะไปหิวเอาอันสีก่อนเพิ่นเอามาบ่ครบซับ ยังเพิ่นสิเข้ามาอีกรอบน่ะ ว่าเพิ่นสิเอามาพร้อมสั่งกะสี ได้มาถังหนึ่ง ถังหนึ่งก่อน สีอ่า เป็นสีทาภายใน ทาภายในบ้าน เดี๋ยวอัน จากนั้น คือบ่ใส่คือ เบ้าบอก บ่มีเสียง อ่า กินอยู่บ่น้ำอุ่นน่ะ บ่มีเสียงบัดนี้ ได้บ่ หนักเลย คือบ่เอาโละ เอาโละมาก่อนไป อ่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า เพิ่นยังเงินเอามาบ่ครบพี่น้องเอ้ย ยังเอามาบ่ครบ น่าสิ รอบบ่าย รอบบ่ายเพิ่นจะเข้ามาอีกอยู่อาน้ำห่านเพิ่นมันเบิดบอกคือว่าแนวใดเนาะพี่น้อง รอบบ่ายเพิ่นจะเอามาตัวนี้เป็นสีทาภายในพี่น้องเนาะ ทาภายใน เนี่ยเฮาจังสิได้ นั่นเนาะพี่น้องเนาะแจ้ง เอฟ ซี ไว้ ไว้นำกันเลย อืม อืม อืม
เอาหลอดตัวนั้นมาสุกขาเลย
ไปยังลำลำนี่น้องจ้อย
ขี้ไก่น้องดาว
ขี่ไก่คือจะมาขี่ใช่สิเทิงพี่ หาแนวมาเช็ดออกเด้อ หาแนวมาเช็ดมาล้างออกเด้อ ไก่มันจะไปขี่หวดอยู่ผาผมไม่ได้มีบางงอย อืม นี่เพิ่นมา ผักมันดิสิตากมันอยู่พี่อีกเนาะ อืม อ่าเข้าไปไว้ในด้วยทางไว้ในด้วยก็ได้ เป็น อ่ามารอบบ่ายได้จังจะได้เอาเข้ามาอีกอ่า คือมาอีกมันยันน้ำห่านเพิ่นเบิดตาม มาได้อัน ตัวนี้มันจะเป็นอัน สีทาภายใน อ่าแม่ทาภายในอ่า ให้ทาเอ่อสองทาง ทาสองทางเลยต้องทา ทาลำหั่นแหละ เอาเอาเพิ่นชื่อมาอีกบัดนี้ก็ อ่าเป็นทาภายในคือเก่า อ่าสิได้ภายในก่อน อ่าทาภายในแล้วแล้วจัง ทาภายนอกภายนอกก็ อ่า <coughs> สิมีอีกอ่าเจ้าหนึ่งอีกเพราะว่า คือว่าได้อัน ไปแจ้งไปแล้วเมื่อวานนี่เพราะว่าเฮาถามเฮาสิซื้อมา อ่าทางหนึงเนาะทามันมันก็น้อย มันก็น้อยแล้วก็ย่านมันบ่คักแน่เพิ่นว่าเพิ่นเลยอยากให้ทาทางในสอง ทาทางนอกสอง อาจจะเป็นอยู่สี่ทางเนาะ อ่าทางเบิดเป็นอยู่สี่ทาง แต่สีทาภายนอกอ่าพี่น้องเนาะแต่สีทาภายนอกนี่ที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นให้ซื้อนั่น มันก็สิแพงกว่าสีตัวนี้ อ่าเพราะว่ามันสิตกอยู่ทางหนึ่ง สามพัน สามพันปลายนี่แหละประมาณนี้แหละ อ่าเดี๋ยวเราสิไปถามเบิ่งอีก ไปถามเบิ่งแล้วจะให้เพิ่นผสมอ่าผสมสีแบบหัวเชื้อมันให้เลย อ่ามันก็สิกินเข้มกว่ากัน เนาะ แต่ว่าเฮาตัวนี้เฮาทานตัวนี้ไปก่อนเด็ดอ่าได้ได้เฮ็ดหยังเมื่อวาน ขาบเช้า
โดย
อืม แต่เต้าต้มกินอยู่บ่น้ำเดียวนี่กินอยู่บ่
ต้มนะ
อ๋อต้องมันสดได้
โดย
ต้องมันสดต้องมันกินตลอด นะต้องมันสดมันกินตลอดอันนี้ก็อ่า แต่อ้ายก็ยัง ช่องมือ อ้ายกินต้นคืนก็ลุกมากินต้นคืนไออยู่บ่จ๊ะ
ไอ้
อืม
บ่ได้นอนกัน
ไอก็ต้องลุกมากินน้ำฮอด
โดย
ต้องลุกมากินน้ำฮอดแบบ คำว่า อิหยัง คำว่ามีตะไคร่เนาะยังว่าอมอมตะไคร่นำให้มันชุ่มคอ อมตะไคร่ เอ้ยเนาะพี่น้องเนาะ บ่คิดว่าอันเพิ่นสิอัน เอ่อ ดุนเว้าจนเว้าบ่ได้เฮาก็ <laughs> บ่ได้ซื้อยามาซ้ำมื้อนี้ เดี๋ยวเข้ามาอ่าเดี๋ยวพังเบิ่ง เดี๋ยวเข้ามาอันมื้ออื่นหรือว่ารอบบ่ายคำอ้ายได้ออกไปข้างนอกได้สิได้ซื้อมาให้อม ยาอม มันนั่นมันอย่างนานเช้าได้เป็นหวัดเป็นไอเป็นหวัดลงคอนี่อย่างนานเช้า มีแต่ว่าอ่าเอาตัวนี้ไปก่อนเนาะตัวนี้ไปก่อนแล้ว เดี๋ยวภายนอกเดี๋ยวค่อยมาน้ำดัง ภายนอกกับมันภายในนี่ก็ยังสิมาอีกทางหนึงเพราะว่าถ้ามันพวกเพิ่นมาส่งของเมื่อกี้นี่เพิ่นว่าเพิ่นยังสิเข้ามาพร้อมสังกะสีเฮือนน้องจ้อย อ่าเพราะว่าสังกะสียังบ่มาเดี๋ยวเพิ่นสิเอาเข้ามาอีกเทื่อนึงเพิ่นว่า อืมมันยังใช่อันบ่นอนไผสายยุ่งยะอยู่
ถือทอง
อ๋อเถือท้องมานอนอยู่นี่ พี่น้องจ้อยน้องดาบอก
น้องจ้อยกับน้องหลานนอน
ไผจะนอนห้อง
ถือทองบ่ได้อยู่นะแล้วเพิ่นเข้ามานอนห้องนี้
อ๋อ อืม ว่าเต็มเบิดสามห้องเลยบัดนี้เนาะอืมอืมอืม อืม มันยังคือว่าบ่จิตอัน มาไล่เบิ่งกระเบื้องบ่
เพิ่น
เพิ่นเพิ่นว่าสิมีผู้ซื้อบ่
บ่ฮู้เพิ่นมาถามเบิ่งผู้ใหญ่เพิ่นมาถามมัน
อ๋อผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถามข่าวเบิ่ง อ๋อ อ่า มันก็ดีแหละเนาะมีผู้สิมาช่วยกันหลายคนเนาะ
โอ้
อ่าช่วยกันหลายคนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็นั่นอ่า ครับเพราะอ่า ที่แหละพี่น้องเนาะ คำว่า บ่มีผู้ช่วยหรือว่านั่นนี่ก็ว่าน้องดาวเฮ็ดผู้เดียวมันก็สินานแล้ว พอง่ายๆซะพี่น้อง ถ้าว่าอ่าผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าเพิ่นมีงบเพียงพอเนาะพี่น้องเนาะอยากจะอ่า ช่วยแบบค่าสอกค่าสร้างบ่เนาะพี่น้องเนาะก็จังค่อยว่าอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าซื้อมาอ่าจักแก๊สก็เพิ่นเว้าเพิ่นไล่เบิ่งเมื่อวาน
ร้อยสาม
ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบพุ่นน่ะเนาะอ่าเผื่อไว้พี่น้อง อ่าพี่น้องเอ้ยเป็นร้อยเป็นร้อยปลายแก๊สนี่ถ้าว่าน้องลาวเฮ็ดนี่สองเดือนจะสิแล้วหรือบ่ผู้เดียวล่ะ <laughs> อ่านั่นแหละพี่น้องเนาะมันก็นั่นอยู่เนาะพี่น้องถ้าว่าเฮ็ดเองก็ อืม แต่เช้านี่ฮะกับอ่าจับเดียมได้จากต้นนี่
สอง
สองต้น ต้นนั้นยังบ่ได้ซัก
อย่างเมื่อย
อืม
เลยเจ็บคอเลยเว้ย
อืมอืมมีแต่ว่าพักผ่อนก่อนพักผ่อนให้มันเช้ามันยัง อ่าให้มันเช้าอ่านั่นก่อน แล้วจังนั้น อืมเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่พักผ่อนเพราะว่าเฮาก็ บ่เวียงเองก็หาก็ไข้ในสองมื้อสามมื้อนี่ละเสียงก็เริ่มกลับมาก็บ่ได้กินยาหยังดอกทางทางง่ายเองก็มีแต่กินน้ำร้อนกินยาก็กินคือเก่ายาน้ำด้านข้าก็ กินคือเก่ากินน้ำร้อนน่ะก็อมตะไคร้แน่เอาเอาปอกเอาตัวในมันในแกนมันน่ะเด้ อมมันหย่ำมันเย็นคอเด้ กินพยายามน้ำร้อนนี่แหละไม่ขาด อืม ตัวนี้คือว่าเป็นสีทาภายในเด้นี่ได้สีของมัน ตัวนี้ ตัวนี้มันจะออกจากคล้ายๆอัน สีเหลืองแบบไข่ๆสีไข่นะพี่น้อง แต่มัน <coughs> มันอยู่ทางในกะ เนี่ยอย่าไปทิ่มได้รหัสมันน่ะ จักหน่อย มันบ่พอรถได้ไปซื้อกันถามเบอร์ถามหยังอีก อ่า เพราะว่ามันมันก็กว้างแน่พี่น้องมันก็กว้างมันก็ใหญ่แน่เราก็ต้องได้ใช้อันนั้น เป็นไงรถรถจักรเพน่ะเพแล้ว
แปลงแล้ว
แปลงแล้วอืม อืมอืม มาน้อยน่ะตอนคืนเนี่ยมันนอนใช้
นอนนอก
นอนอยู่นอกบ่อ๋อเดี๋ยวว่ามันเข้ามานอนน้ำในกับคนบ่ได้แล้ว อ่ามัดมันยังโอ้ย เราต้องนั่นหาที่นอนให้มัน นะ นอนอยู่นอกพุ่นแหละ อืม เพื่อสินั่นพี่น้อง ต้องเฮ็ดเก็บไปทีละอย่างอันนี้ก่อน อ่า ผู้เดียวเฮ็ดจักสิเฮ็ดอันใดอันยาเอาไปเอามาโดดยังบ่มีอันโตสีนั่นพี่น้องเนาะต้องอันนั้น เบิ่งทางงานทางทางพุทธเรากับงานเราก็ ยังมีงานอยู่คำจะให้เรามาช่วยกัน ยังมีงานเฮ็ดน้ำหันอยู่เพื่อนน้องจ้อยก็ยังบ่นั่น เพื่อนน้องไม้เพื่อนน้องจ้อยยังบ่มีโต อ่าแล้วจักอย่างว่าง่ายๆถ้าทางใดก็ ยังบ่มีเพื่อนไผแล้ว
อืม
คอยเป็นคอยไป แต่พวกมัน หมู่คู่แบบเคยไปเฮ็ดน้ำกันแบบน้ำบ้านน้ำยังนี่มีอยู่บ่ พวกที่ว่าเขาแบบเป็นคนที่แบบสมมุติว่าผู้ใหญ่เพิ่นออกงบค่ากระเบื้องมาสมมุติว่าเพิ่นอยากฟ้าวอยากเฮ็ดเพิ่นอยากจ้างช่างแบบ มาหยังแบบนี้นะ
บ่ฮู้
อ่ะพวกไปเฮ็ดงานนำชุมเจ้านี่บ่ได้มีไผบ่
บ่มี
อืม มันว่ามีช่างแบบว่าเออเพิ่นพอเฮ็ดได้เฮ็ดเก่งแน่ปูกระเบื้องมันยังเป็นนี่ ปูกระเบื้องนี่อ่า สำนักหลักแล้วอ่านั่นนี่ต้องให้เพิ่นไล่ปูของนอนเนี่ยให้ให้ให้มันไล่ อันประตูนี่ สำคัญที่สุดประตูนี่ อ่ามันสิได้แก้และเจ้าสินะ ต้องไล่เอาระดับประตู เพราะมันประตูมันต่ำเด้ ปูขึ้นสูงได้บ่ได้ ปูขึ้นสูงอันนั้นมันจะไปตัดประตูนั่นนั่นนี่อีกมันบ่งามอีก หลักแล้วนี่ก็คือว่าห้องนอนต้องไล่ออกมาเลย ที่ว่าไล่ให้มันเต็มเป็นห้องเป็นห้องไปด้วยแหละทั้ง ทางบ้านไอ้ปูน่ะ เพิ่นสิปูแบบเก็บออกมาทีเดียวเลยปูห้องนี้แล้วย้ายเครื่องไปไว้ห้องนี้ปูห้องนี้แล้วย้ายเครื่องไปไว้ห้องนี้เพิ่นบ่ได้เฮ็ดได้แบบ นิ่งยาวออกมาแล้วไปห้องยาวออกมานี่บ่เพิ่นบ่เฮ็ด อ่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ยัง ถามมาเพิ่นก็ยังว่าแต่ละสูตรแต่ละแต่ละสร้างบ่คือกัน หลายคนก็หลายนั่นเนาะหลายคนก็หลายคู่คือว่าเนี่ยพี่น้อง
บัดมันแล้วก็คือกัน
ฮะ
บัดมันแล้วก็คือกัน
ว่าการที่เฮือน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 เฮาขึ้นอยู่นี่เฮาต้องเฮ็ดให้มันแล้วเป็นห้องเป็นห้องไป ในเครื่องเฮาก็สมมุติเฮาแล้วห้องนี้แล้วเฮาก็ต้องเก็บเครื่องไปไว้ห้องนี้เด้ อ่า เฮาเก็บเครื่องไปไว้ห้องนั่นห้องนี้ สมมุติว่าเฮาสิเฮ็ดนิ่งออกมาเกี่ยวแล่นเป็นเส้นไปบัดจักบ่งไหลสิได้เอาจังหน่อยไปเหยียบกระเบื้องก็โลอีกไปลุบไปง่าย ไปแคะไปแตกอีกอ่าแฮงนานพอ เพื่อนน้องจ้อยก็แตกหลายแล้วยังแม่นอยากเป็นกล่องพุ่นมาจากกระเบื้องแตก ผิดพลาดแน่ <coughs> อืมกินข้าวอยู่บ่
อืม
ข้าวก็บ่กิน คือบ่กิน
บ่แซ่บ
เอาแล้วบาด บ่มีนี่มีแต่กินน้ำอุ่นน้ำร้อนนั่นแหละ คือว่าน่ะคำว่าที่ว่าว่าน้ำเย็นกับเนี่ยยังบ่ได้มีตู้เย็นเนาะ
อืม
อ่าคือบ่ได้กินดอกน้ำเย็นนะพี่น้องเอ้ย มันนานเช้าเป็นหวัดลงคอนี่ มันบ่คือในอื่น หากยาเทปฟอกเทปฟี่นี่มีกินอยู่เนาะ
มี
อืม ดีใจนำเนาะดีใจนำที่ว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นให้มาถามเรื่องกระเบื้องอะไรอย่างเนาะขอให้มันเป็นจริงพี่น้องเอ้ยเนาะ ขอให้เป็นจริงพอจังมันสิได้ชดช่วยกันหลายคนหลายๆทางพี่น้อง มันจังสิได้แล้ว ถ้าลำพังผู้หนึ่งผู้เดียวสมมุติว่าเฮ็ดเฮ็ดอยู่หากก็มันก็สิโดนผู้เดียวเนาะ
โดย
มันบ่คือหลายคนนะพี่น้องเอ้ย แล้วก็ดีใจทั้งอ่าไร่ซีนี่แหละพี่น้องเนาะทางเงินแม่น้อยกับแม่แดงนี่แหละที่เพิ่นได้ ซื้อมาอ่าตั้งแต่สีทาบานประตู เพิ่นทางผู้ใหญ่เพิ่นก็บอกอยู่แบบวงกอกวงกบมาหยังก็ เอาสีเดียวกันเลยเพิ่นว่าอ่าบ่ต้องตัดก็อย่ามันบ่จำเป็นต้องเฮ็ดคือกันหรอกเพิ่นว่า เอาสีตัวอันบานประตูนี่ทาเลยอันสีตัวอันวงกบนะ
โดย
บ่ต้องตัดขอบตัดหยังหรอกเพิ่นว่า ในส่วนอัน มันไหลเจ้าได้ใช่เพิ่นได้ส่งรูปให้เจ้าเบิ่งอยู่บ่ส่วนมันไหล เพิ่นว่ามันอยากอ่า ให้แก้ไขน้ำมันไหลอ่ามันไหลบ้าน อ่าบ่ได้จังว่าเพราะว่าคำว่าสีนั่นก็ให้เจ้าเฮ็ดก็ยันเจ้าเฮ็ดบ่ได้หรอกพังเบิ่ง พุ่นแหละ สร้างพุทธสร้างหยังบางเวียกบางหยังก็พอมีผู้ช่วยผู้หยังนี่
โดย
อ่าลำพังเจ้าเฮ็ดผู้เดียวนี่ก็ คือสิเฮ็ดบ่ได้ แต่ว่าเฮาเฮาทานี่เฉพาะเจ้าทาสีอันรองพื้นนี่ทางหนึ่งนี่ทางในนี่ไล่ไล่ไล่ประมาณจักรอบสองรอบไล่บ่
ได้ได้แต่ซอก
ได้สองรอบเนาะ
โดย
สองรอบนี่ไอ้ทางหน้าก็ให้ไล่สองรอบพอดีเป็นตกอยู่สี่รอบ
ถ้าบ่ถ้าบ่เอาสีข้างนอกมาเพิ่มมาได้แต่รอบเดียว
อืม
เพราะมันหลายผ้า
ตัวนี้มันเป็นห้องเนาะ
โดย
อืม
มันหลาย
จะได้อยู่ประมาณสามรอบนะสองทางนี่เนาะ
โดย
สามรอบแต่เจ้าต้อง อ่าจงไว้จักน้อยเวลาทาเด้อ
โดย
อ่าจะบอกไว้นำนังเถื่อบัดถึกช่วงอ้ายเข้ามาบ่ทันมายัง เวลาอ่าสีตัวอื่นมันตกถึกมันเปื้อนมันยังกับพอเฮาจะได้เก็บ
โดย
อ่าไว้เก็บถ้าเฮาทาเบิดเลยเด้อมันบ่มีสีเก็บเด้อสีนี่มันแพง เอาไปซื้อซื้อซื้อหน่อยเขาบ่อยากขายก็มันนี่ ซื้อทั้งน้อยก็ราคาก็จะเกือบเกือบทั้งใหญ่หั่นนะพี่น้อง มันก็เลยอันอยากอันนั่น แต่ส่วนเรื่องสีอันทาภายนอกนี่เดี๋ยวจังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงรอให้มันอันนั้นก่อน เดี๋ยวอ้ายสิซื้อเข้ามาอีก ซื้อเข้ามาอีกน้ำดังแต่ก็เป็นสองถังคือเก่า สองถังที่ตกอยู่สี่ถัง มันจังสิเข้มข้นแน่เนาะ อืม แต่ว่ามื้อนี้พักผ่อนไปมื้อนี้เนาะ
โดย
พักผ่อนไปมีแต่ว่าพุ่นแหน่บัดเพิ่นซื้อมาอีกทางหน้าเพิ่นเอาเข้ามาส่งอีกทางหน้าเดี๋ยวอ้ายสิมาเอิ้นให้ หิวไปเนาะ
โดย
ไปหิวเอา ก็มีแต่ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่แดงแม่น้อยเพิ่นอีกเทื่อนึงอะ
ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณเด้อทางแม่น้อยที่ซื้อสีให้มื้อนี้ขอให้แม่เจริญในการที่การงานเด้อสา
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ยินเสียง
ผมมีเสียงเนาะน้องเพิ่นเจ็บคอพี่น้องเอ้ย อ่าแบบเดียวก็บ่เวียงนะพยายามกินน้ำหลายๆเด้อน้ำหลายๆน้ำอุ่น กินน้ำอุ่นเดี๋ยวนั่น โอเคอ่ะสบายดี
โดย
อ่ะพี่น้องกันเนาะมีแต่ว่าให้น้องเพิ่นพักผ่อนกินน้ำกินหยัง มาก็ให้มันอยู่นอกพี่อยู่สวน อ่าไผสวนเรา อันนี้บ่เฮ็ดให้มันนอน
บ่สาด
ฮะ
สาดมันบ่
อ๋อเดี๋ยวว่าเฮ็ดให้หมานอนนะ <laughs> คือนั่นแท้สิเนาะ เออเบิดแล้วบัดนี้ติ
โดย
เออ หัวบ่ใหญ่บัดนี้เนาะ
แม่นหาเล็มเอา
อ๋อเล็มเอาตัวที่มันเดือ
แม่น
อืม ยังสิปลูกอีกบ่ปีนี้กะ
โดย
ปลูกคือเก่าแน่เนาะ
แม่น
<laughs> บ่ปลูกบัดพออันนี้บัดพอได้ยูดไปอีกกันนะพี่น้องเอ้ยพอได้ขาย พอได้เงินซื้อ นะเพิ่นจับเสาเมื่อวานใหญ่หน้าสิบแปด เนี่ยนะหาก็ได้สองต้นต้นนี้กับต้นนี้ ปันเอาเพื่อสิได้เอาเครื่องเติมนะหาก็เอามาเช้านี้บ่มาแต่วานนี้บ่
ตอนแรกของนี้
ตอนแรงวานนี้
ไม่ชิดะ
มันห่มแน่อยู่นี่วะเนาะ มันว่าช่วงนี้มันวันฮ้อนขับไปพันอยู่วังเดินตากแดดคือยามหนาววังหันไข้อยู่ดอก
โดย แม่น
มันพอตากเดี๋ยวนี้ห้วยฮ้อนนี่เจ้า ไปตากว่าเป็นไข้ได้แบบนี้ หนึ่งมาก็แว่ก็ลายเฮานั่นก็ พอได้ตากได้หยังน้ำเดินนี่แน่ อัดประตูไว้ อืม พี่น้อง <coughs> ตัวนี้ก็กำลังเริ่มจับ จับขึ้นอีก ก็เบิดปูนไปสองศอก ยังเหลือปูนอยู่สี่ศอกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจับ ไป เสร็จแล้วแต่ละแต่ละอย่างมันบ่แม่นของง่ายเนาะพี่น้องเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาคือว่านะพี่น้อง อ่า ยังเหลืออัน เทกันเปื้อนเนาะพี่น้องเนาะเทกันเปื้อนนี่สมมุติว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นชดช่วยเข้ามานี่ก็คือสิเป็นนั่นพวกแห่หั้นแหละพี่น้องแห่กับปูนเนาะเพราะว่าทรายเฮามีแล้ว แห่กับปูนนี่แหละพี่น้องเทกันเปื้อนกันหยัง อืมรอบๆหลังจากจุดทางดังพี่ อันนี้มาพี่ปูนนี่สิประมาณอยู่อัน ถ้าเฮาเทออกบ่หลายก็สิประมาณอยู่สิบลูก สิฮอดเลยอ้อมเฮือนเลย แล้วปูนมาพี่เลยถ้าเฮาเทเทอันบ่ความหนาบ่นั้น โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็ ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็สิลำลาพ่อแม่พี่น้องไปจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเนาะ เอฟ ซี หักแพงอ่าเบิดสุขุสุคนเนาะคลิปนี้ก็ถ้าว่าผิดพลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆจังใดก็ ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่แดงแม่น้อยเนาะที่ซื้อซีมาให้ทั้งน้องดาว อ่าในเทื่อนี้ให้บ่เวียงเป็นสะพานบุญในเทื่อนี้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงเนาะ แม่เนาะสิ่งที่แม่ให้มาในมื้อนี้ก็ขอให้คืนสู่ตัวแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อทำธุรกิจการงานใดก็ขอให้ราบรื่นเจริญรุ่งเรืองไปเมื่อหน้าเนาะคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขคนเนาะ